ผมไปเจอข้อคิดดีๆที่ถูกส่งต่อกันมาทางไลน์อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำพร้าพ่อแม่และยากจนมาก ไม่ว่าเขาจะขยันทำงานรับจ้างหนักเท่าไหร่ ก็ยังยากจนอยู่ดี วันหนึ่ง เขาเข้าไปสวดมนต์ในศาลเจ้าแม่กวนอิมแล้วหลับไป เขาฝันว่าเจ้าแม่กวนอิมมาปรากฏกายต่อหน้าเขา และบอกเขาว่าต่อไปนี้เขาจะโชคดี พอออกจากศาลเจ้าให้เดินไปทางทิศตะวันออก และถ้าหกล้มที่ไหน มือจับอะไรได้ ก็ให้ถือไว้แล้วจะมีโชคดี เมื่อชายหนุ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขารู้สึกปลื้มใจ ก้มกราบเจ้าแม่กวนอิม แล้วเดินทางออกจากศาลมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก พอเดินไปสักพักก็สะดุดหินหกล้ม มือแตะพื้นดินมีฟางเส้นหนึ่งติดมือมา เขาก็ถือฟางเส้นนั้นเดินไป ระหว่างทางมีแมลงปอมาเกาะที่มือ เขาจึงผูกแมลงปอกับฟาง และผูกติดกับข้อมือของเขา แล้วเดินไปเรื่อยๆ ต่อมาเขาพบเด็กเล็กยืนร้องไห้ ชายหนุ่มจึงส่งฟางที่ผูกแมลงปอให้ เด็กชอบใจที่ได้เห็นแมลงปอบิน จึงหยุดร้องไห้และถือฟางผูกแมลงปอไว้ แม่ของเด็กดีใจที่ลูกหยุดร้องไห้ จึงให้ส้มแก่ชายหนุ่ม3ผล ชายหนุ่มเดินต่อไปเห็นหญิงสาวเป็นลมเพราะกระหายน้ำ จึงมอบส้ม3ผลให้ เมื่อหญิงสาวได้กินส้ม3ผลนั้นแล้ว อาการก็ค่อยๆดีขึ้น หญิงสาวรู้สึกขอบคุณอย่างมาก จึงมอบผ้าไหมให้ชายหนุ่ม3ผืน ชายหนุ่มเดินถือผ้าไหม3ผืนไปเรื่อยๆ พอเดินไปสักพักก็พบซามูไรนั่งอยู่ข้างม้าที่กำลังนอนป่วย ด้วยความที่ซามูไรเห็นว่าม้าตัวนั้นป่วยใกล้จะตาย จึงขอแลกม้าป่วยกับผ้าไหม3ผืน ชายหนุ่มสงสารม้าจึงยอมแลกผ้าไหมกับม้าป่วย แล้วจึงเอาน้ำเอาหญ้ามาให้ม้ากิน จนม้าแข็งแรงขึ้น ชายหนุ่มจึงขี่ม้าเดินทางต่อไป จนถึงปราสาทใหญ่แห่งหนึ่ง ก็ขอเข้าไปพักในปราสาทนั้น เศรษฐีเจ้าของปราสาทเห็นม้ามีลักษณะดีจึงขอซื้อ และให้บุตรสาวนำเงินออกมาให้ชายหนุ่ม เมื่อบุตรสาวนำเงินออกมาและเห็นหน้าชายหนุ่ม ก็จำได้ว่าเป็นผู้ที่ให้ส้ม3ผลช่วยชีวิตเธอไว้ เศรษฐีเจ้าของปราสาทจึงชวนให้ชายหนุ่มอยู่ทำงานด้วย ชายหนุ่มทำงานด้วยความขยันขันแข็ง เศรษฐีจึงยกลูกสาวให้แต่งงานด้วย ชายหนุ่มทำงานจนร่ำรวยเป็นเศรษฐี ผู้คนก็ขนานนามชายหนุ่มผู้นี้ว่าเศรษฐีฟางเส้นเดียว ครั้งหนึ่งนะครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับ 6 ข้ออ้างที่จะถ่วงความเจริญคุณไปทั้งชีวิต หนึ่งในข้ออ้างสุดฮิตที่หยุดให้หลายๆคนไม่ไปต่อคือไม่มีเงิน หลังจากคลิปนั้นออกไปมีคนมาแสดงความคิดเห็นมากมายทั้งในแง่บวกและในแง่ลบ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าคำว่าไม่มีเงินไม่ใช่ประโยคคำถามเพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีวันวิ่งหาคำตอบได้สิ่งที่คุณควรจะถามตัวเองคือจะหาเงินมาจากช่องทางไหนได้บ้างเศรษฐีหลายคนก็เริ่มต้นจากไม่มีเงินแต่เขาไม่ยอมแพ้ต่อฐานะเริ่มต้นเท่าที่มีในตอนนั้นทำในสิ่งที่เขาทำได้ในขณะนั้นขยันมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองแล้วค่อยๆขยับขยายทีละนิดจนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ ไม่มีเงินไม่ใช่ปัญหาแต่ไม่มีปัญญานี่แหละปัญหาใหญ่